สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายรายการ Putding TV นะครับ จะมาเล่นเกม agar.io นะครับ ก็ชื่อนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ ชื่อว่าเกมมิ่งโอ้โหครับ เจอคนไทยครับ โอ้ตอนนี้ก็กินจุดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเกมที่หัวร้อนประจำปีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมได้ข่าวมาว่ามีเกมใหม่นะครับ Slither dot io ใช่ไหม ถ้าจำไม่ชื่อไม่ผิด โอเคนะครับ ก็กินจุดไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมหัวร้อนมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งผมจะเอาแต่ตายตายตายแล้วก็ตายแล้วก็ตาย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 อยู่นั่นแหละครับ ผมหัวร้อนทุกครั้งที่เล่นเกมนี้ และและนั่นคือสาเหตุที่ผมเกลียดเกมนี้มากเลย แต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับ ผมจะเล่นให้ดีที่สุดนะ ก็หลายคนคงจะรู้จักเกมนี้ดี ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ คือทุกคนรู้จักเกมนี้เด้เห็นไหมครับ แป๊บเดียวผมจะตายเดียวครับ เฮลมีเฮลมีนะครับเฟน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 โอ้โห double kill พี่เพิ่ง cast คลิปแรก
บอก จำหนูได้ไหม
งามงามอะไรพี่ลงสู่ YouTube ช่องพี่ ตอนนี้เราเข้ากับคนอื่นได้แล้ว หรือเปล่าว้าวเกือบตายครับ
อุ้ยพุทธมันจะปล่อย
Surprise motherfucker แน่แน่นี่นะครับมาเล็งผมเอาไว้ครับ แต่ว่าผมโหดครับ ผมโหด โหดไหนล่ะ เดี๋ยวผมจะลองโหลดเกมใน Steam มานะครับ ชื่อว่าสักอย่างเนี่ย ช่างเถอะ ที่มันคล้าย Slither dot io ครับ ซึ่งผมโดนตามแล้ว ผมต้องรีบหนีแล้วล่ะครับ รวมตัวก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปยำได้วันคิว โอเคนะครับ หนึ่งคนก็ได้ แล้วเราก็จะมากินจุดต่อ กินจุไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ห้าร้อยกว่าแล้วณจุจุนี้ห้าร้อยกว่าแล้ว ต่อตอนนี้นะครับเราเรา ยังกินค้างคาวไม่ได้นะครับ ซึ่งเราจะกินยุงแทนก่อน ตอนนี้ก็ยังคงรวมตัวไม่ได้นะ เฮ้ยรวมได้แล้วครับ โอเคนะครับพอเรารวมตัวปุ๊บตัวเราจะได้ใหญ่นะครับ PewDiePie ครับ ไอ PewDiePie
และถ้าผมเพิ่งไปดูในคลิปของ PewDiePie แล้วกัน
สบาย แล้วผมน่าจะตายแน่นอนเลยนะครับ ไม่มีครับ นี่ครับผมเกลียดแบบนี้ทุกทีเลยนี่ครับ โอ้ยหัวร้อนสุดๆเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมหัวร้อนมากที่สุด ในโลกนะครับ ในโลก ซึ่ง โอเคนะครับสี่นาทีก็น่าจะพอกันแล้วโอเคครับบาย YouTube วู้ฮู้